อ่ะครับ วันนี้เมนูส้มตำนะครับผม นี่ส้มตำตำกินเอง ซื้อจากตลาดถุงละ ยี่สิบ บาท เขาก็ให้เครื่องปรุงมาครบนะครับ พวกพริก หอมกระเทียม มะนาว แล้วก็มะเขือเทศ อ่ะเราก็จะใส่ไปก่อนเลยนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานะครับ ก็ใส่พริกเพิ่มเอานะ พริกเขาให้มาน่าจะไม่ไม่ถึงสิบเม็ดนะ อ่าไม่ถึงสิบเม็ด มะเขือเทศให้มาสองลูก มะนาวหนึ่งลูก แล้วแต่ บางร้านก็ให้น้อย บางร้านก็ให้เยอะ เซตหนึ่งถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาท อันนี้ผมซื้อยี่สิบนะ โอเค ไม่ต้องอนามัย เราทำกินเองแบบง่ายๆนะครับ เช็ดมือนิดหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ปรุงรสชาตินะครับผมตามใจชอบ อันดับแรกก็จะใส่ผงนัว ผงนัว ผงนัว ใส่ลงไปครับ ใส่หลายนัวหลาย น้ำปลาครับผม น้ำปลาใส่อย่าใส่เยอะนะครับ มันจะเค็ม ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับผม และ น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับผม ใส่ลงไป อ่า หลังจากนั้นเราก็จะ มะนาว บีบมะนาว อุ้ยบีบมะนาวใส่ หนึ่งลูกเลย ผมชอบรสแบบเปรี้ยวหวานนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เปลือกไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เนี่ยบีบเสร็จก็ทิ้งเลยนะ ไม่ต้องใส่ลงไป เพราะว่ามันอาจจะขม เวลาตำ หรือแล้วแต่คนชอบนะครับผม มะนาว อันนี้เราก็จะบีบทั้งดุนเลย ออกไหม ออกแล้วนะ ใช้สองมือเลยนะ โอเค เช็ดมือนิดนึงนะครับผม สักครู่นะ อ่ะ เราก็โคเลโคเล โอ้โห สีสันน่ารับประทานนะครับ ส้มตำกลิ่นหอม เย้ายวน น่าชวนหลงให้กิน แต่รสชาติไม่รู้จะเป็นไงครับ อ่ะ ชิมครับผม ชิมน้ำนิดหนึ่ง ชิมน้ำที่เราปรุงก่อน นะ ก่อนที่จะใส่เส้น อ่ะ โอเค ใช้ได้ เราก็จะใส่เส้น มะละกอ ลงไป นี่ผมจะใส่หมดเลยนะครับ ซื้อมา เพราะว่าถ้าไว้ เก็บไว้นานก็ หรือเก็บไว้ตามวันหลังเนี่ยมันจะไม่อร่อย เส้นอาจจะไม่กรอบ มะละกอไม่กรอบ ไม่ใช่เส้น ก็โคโล ตำคลุกเคล้า ถ้ามีหมูยอเนาะ มีหมูยอ มีข้าวโพดอะไรเงี้ย จริงๆเราก็มีหอยนะ <laughs> แต่เป็นหอยที่แช่ แช่ฟิตไว้นานแล้ว น่าจะเป็นปีแล้วมั้ง โอเค อ่ะ ชิมครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะชิม ชิมเยอะไปไหมนี่ ไม่เยอะแล้วเนาะ อืม มันเปรี้ยว เค็มนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ให้มันตัดเค็มหน่อย เราจะเอาแบบเปรี้ยวหวาน รอบนี้ได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องชิมด้วยนะ ตากล้องชิมหน่อย เป็นไง อ่ะ โอเค รสชาติก็จะเผ็ดจัดจ้านหน่อยนะครับ ใส่พริกไปประมาณเกือบสิบเม็ด ตักใส่จานอาตากล้องซูมออกนิดนึงครับ ส้มตำ กินกับไก่ทอดกินกับ กากหมูไม่ใช่กากหมูแคบหมู เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เราก็จะเทจวดลงไปเลย เทน้ำแบบโจ้อย่างนี้ เรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูส้มตำ ก็ไปทำกินกันดูนะครับผม